สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการยิ้มทั่วไทยนะคะ วันนี้พวกเราสามคนเช่นเคยก่อนอาหารเที่ยงนะคะเอ้ยคุณเมื่อสักครู่ดิฉัน
ครับ
ว่า
ได้ยินสปอร์ตบันเทิงก็พูดอะไรชราชรานะ
นั่นสิไม่เกี่ยวแถวนี้เลย
มันดูรู้สึกกระทบกับดิฉันมากเลยอะค่ะ
เหรอฮะอ๋อ
เออเขาพูดอะไรถึงดิฉันไหมคะ
เขาพูดถึงพี่ปุ้ยแน่นอนเลยฮะ
เปล่าเปล่าครับ
เหรอคะ
ฮะ
นะฮะ เพราะว่า
ไม่ใช่
วันนี้เองนะครับผมมีเรื่องราวนะครับของชาราโอเกะปกติเราคุ้นเคยแต่คำว่าคาราโอเกะ
<laughs> อ๋อ
อ่า
แต่นี่จะพาไปดูชาราโอเกะซึ่งเป็นการร้องเพลงคาราโอเกะของเหล่าผู้สูงวัยหรือว่าเพื่อนของพี่ปุ้ยนั่นเองนะฮะ
ครับ
ขอบคุณนะคะก็ไล่ๆกันนะคะถ้างั้นเราก็ไปด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่า ขอบอกเลยนะคะว่าสนุกสนานน่าดูมากๆเลยนะคะห้ามพลาดแล้วก็รวมไปถึงนะคะเราจะพาไปย้อน
ครับ
แหมพูดธีมวันนี้แล้วมันดูแบบโบราณโบราณทั้งหมดเลยนะ
ยังไงฮะ เราน่าจะไปด้วยกันได้นะคุณวัสมน
เหรอคะ
ใช่
ค่ะเพราะว่าข่าวที่ดิฉันจะเล่านี่นะคะก็คือเป็นข่าวที่ย้อนกลับไปซึ่งอำเภอนี้นะคะมีอายุเป็นร้อยปีแล้ว
อื
โอ้โห
ม
อ้อถ้าจะให้คุณทายสองคนนี้กรุงเก่า
ฮะ
คุณคิดถึงอะไร
กรุงเก่าก็ต้องพระนครศรีอยุธยาสิฮะ
เดี๋ยวคุณทายถูกอย่างนี้แล้วคนอื่นที่เขาเตรียมมุกมาจะเล่นยังไง
อืม
เอา
อ่ะ
เราสองคนนี่อุตส่าห์เตรียมมายาวมากเลยนะ
อยุธยาเมืองเก่า
เออ
คุณ
นี่คุณทายถูกเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะถ้างั้นก็เฉลยตามนี้แหละค่ะเพราะว่าคุณหนุ่ยพูดถูกแล้วนะคะเรากำลังจะพูดถึงพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอยู่ที่อำเภอบางปะหันนะคะซึ่งอำเภอนี้เนี่ยมีอายุนับเป็นร้อยปีเลยทีเดียว
ครับ ครับ โอ้โหเท่าพี่ปุ้ยเลยนะฮะ
ยังค่ะและอีกหลายปีฝากธนาคารไว้อยู่นะคะเดี๋ยวค่อยกลับไปเอาค่ะก็เนี่ยแหละค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าดิฉันใส่ชุดมาเต็มขนาดนี้กะมาฆ่าเลย
ยังยัง ครับ
โอ้โห
โอ้โ
ไม่รู้
ค่ะ
ห
ใครโดนฆ่ากันแน่
พี่ปุ้ยตายดับอนาถเลยครับเพราะว่าดูสิฮะนี่เขาจัดเต็มกันจริงๆนะครับทั้งผู้ที่มาร่วมงานทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่มาเป็นพ่อเมืองอยุธยาเลยนะครับท่านประยูรรัตนเสนีนะครับท่านมาเป็นประธานเปิดงานย้อนยุคครบรอบบางปะหันหนึ่งร้อยปีด้วยตัวเองเลยงานนี้จัดขึ้นนะครับยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนเห็นจากภาพแล้วพี่ปุ้ยไม่ต้องไปแข่งกับเขาเลยนะฮะ
เออ โอ้วันนี้ดิฉันตายจริงๆนะคะชุดนี้สู้ไม่ได้เลยบอกคอสตูมแล้วว่าจัดหนักๆนะคะ
เออ
เออ
คุณผู้ชมคะเห็นชุดไทยโบราณแบบนี้คุณป้าคุณน้าคุณอาเขาใส่แล้วบอกได้คำเดียวว่าสวยเลิศและน่าอิจฉาดูสิคะคุณ
อืม
โอ้โห
ใช่ใช่
มีทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ
นะฮะซึ่งชุดที่เขาสวมใส่กันนี่เป็นชุดไทยโบราณตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ
โอ้โหนี่ ครับ
ค่ะ
อื
และนี่คุณเห็นไหมขนมเนี่ยขนม
ม เออเนี่ย
อุ้
โอ้โ
อ๋อมีทั้ง
ย
ฮ
ถั่วแปบขนมงานะคะที่ชอบที่สุดที่ฉันชอบมากเลยคือขนมสามชั้นใบเตยเพราะว่าเขาจะออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็มาเรียงทำเป็นเหมือนดอกกุหลาบดอกไม้ต่างๆเขาเรียกว่าสวยประหารคุณ
ใช่ อ๋อ ครับ อืม อ๋อ ครับ
อืม
ก็ชื่องานอย่างที่บอกนะครับว่างานครบรอบ หนึ่งร้อย ปีบางปะหัน เพราะฉะนั้นเลยครับ ก็เป็นการรวบรวมของเก่าครับ นี่ท่านผู้ว่าทำอะไรฮะเนี่ย กำลังจะคั่วป๊อปคอร์นครับ ข้าวโพด ข้าวโพดคั่ว อ่า
อ๋อ
หลายๆคนชอบ
เออสมัยก่อนป๊อปคอร์นเป็นแบบนี้เหรอคุณ
อ๋อเขาต้องทำแบบนั้นแหละครับวิธีการเก่า
อ่า ต้องคั่วเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็เป็นไฮไลท์ของงานนะครับ
อ๋อ
ที่แหมท่านผู้ว่าก็โชว์ลีลาของการทอดนะคั่วข้าวโพดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เห็นนะครับ
ตกลงทอดหรือคั่วคะ
คั่วคั่วฮะ
คั่วนะคะ
อ่ะส่วนนี้ทำอะไรครับเนี่ย โอ้โห รำสนุกสนาน
รำสิคะอ่า นี่มีทุกอย่างเลยนะคะคือต้องบอกว่างานนี้จัดเต็มเพราะว่า
โอ้สนุกสนาน
ครับ
มีอาหารโบราณมาให้เลือกเนี่ยครบทุกอย่างเลยทั้งคาวทั้งหวานนะคะไปงานเดียวนี่คุ้มแถมที่สำคัญเนี่ยย้อนยุคด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยคุณเห็นไหมนอกจากอาหารแล้วเนี่ยนะคะ
อุ้ยห่อหมก
ครับ
ยังมีสิ่งหนึ่งที่ดิฉันนำเสนอมากเลยนะคะจริงๆก็อยากจะเคี้ยวอยู่นะคะเปรี้ยวปากอยู่พอดี
คือ อ๋อเหรอฮะ
เชี่ยนหมากทองเหลืองค่ะคุณ
โอ้โห
เชี่ยนหมากเหรอฮะ
เนี่ยไม่มีใครเล่น
ค่ะ
ไหนฮะ
ก็เล่นตัวเองเนาะ
<laughs> ขอบคุณนะคะคือดิฉันเห็นแล้วเปรี้ยวจริงๆค่ะเปรี้ยวปากมากเลยนะคะแต่ว่ารอภาพอยู่นะคะ
ครับ อืม
เชี่ยนหมากทองเหลืองเดี๋ยวจะให้ดูเพราะว่าคือเชี่ยนหมากทองเหลืองเนี่ยที่ว่านี่นะคะเป็นชุดที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยเพราะว่าจะมีทั้งใบพลูที่ใส่เนี่ยเป็นกระบอกนะคะ
อา
ครับ
แล้วก็จะเหมือนกับมีโกดจะมีโกดขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาใส่ปูน
ครับ
เวลาปูนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องต้วยภาษาอีสานเขาเรียกต้วย
ต้วย
โอ้โฮ
ต้วยมา อ่าแล้วก็มาท
ปูนหรือปลา
แหมชำนาญ
า
ปูนหรือปลาบอง
จริง
ใกล้ๆกันเพราะมันเป็นของเหลวชนิดหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็ทาบนใบพลู
ๆครับ
ครับ
แล้วถ้าจะให้อร่อยจริงๆต้องเป็นปูนสีแดงอ
โอ้โฮรู้ดี
อ๋อื
ม
จริง ๆ
นี่ดู
ค่ะ
ครับ
เชี่ยวชาญเรื่องหมากพลูมากเลยนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่าสงสัยไม่มีภาพที่ฉันขโมยกลับบ้านไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็ไปหาดูหาชมกันได้นะครับในงานครั้งนี้นะครับนอกเหนือจากอะไรนะเชี่ยนหมากทองเหลือง
อ่า ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับที่พี่ปุ้ยเล่าไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ยังมีเรื่องของเตารีดโบราณก็มีจัดแสดงในงานนี้ก็
อา
ค่ะ
เห็นไหมครับเตารีดที่ทำจากเหล็กหนาๆแล้วเวลาจะใช้ต้องเปิดฝาด้านบนออก
ใช่ ครับ
ก่อเตาถ่านแล้วก็เอาถ่านมาใส่ในเตารีดแล้วก็ปิดแล้วค่อยเอาไปรีดถึงจะเรียบ
อืม
ถ้ามันร้อนไปเตารีดธรรมดามันลดได้แต่เตารีดโบราณทราบไหมครับว่าเขาทำยังไง
ครับ เออ ทำไงครับ?
เขาต้องเอาไปนาบกับใบตองก่อนนะครับถ้าหากว่ามันร้อนเกินไปถึงจะเอามารีดผ้าแต่ถ้าหาใบตองไม่ได้นาบกับใบหน้าคุณหนุ่ยก่อนได้นะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับหน้าผมจะได้เรียบเนียนนะครับ
รับรองเรียบแน่ๆเลยค่ะ
หน้าคุณ
ครับ
ใช่
หนุ่ยเรียบ
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับผม
นะคะอ่านอกจากนี้เนี่ยนะคะ ที่บางประหันเนี่ยนะคะนี่นี่เตารีดคุณเห็นไหม
นี่นี่เตารีดเตารีดเตารีด เออ
ที่บ้านดิฉันก็มีอยู่วันหนึ่งนะคุณ เดี๋ยวกลับไปรีดใหม่
จริงเหรอครับมีมีจริงๆเหรอ
เหรอครับ?
ค่ะ
ครับ
มีค่ะ
เออ
เป็นสมบัติล้ำค่ามากเลยนะคะและเมื่อสักครู่ที่คุณเห็นเนี่ยคืองอบนะคะเพราะว่า
ครับ
อันนี้ถือเป็นคำขวัญของอำเภอเขาเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของการทำงอบมากๆ
ครับ
เป็นหนึ่งอาชีพหนึ่งเดียวที่ขึ้นชื่อนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปคุณหนุ่ยอยากจะไปทานขนมก็ยังไปได้นะคะยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
ครับ
พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับไปกันได้ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ
ฮะ
เอาละครับสองคนท่านสองคนนี้จำได้ไหมฮะว่ามีสุนัขตัวหนึ่งที่เดินตามพระบิณฑบาตน่ะ
ค่ะ
ที่แบบว่าต้องมีรถเข็นตามแล้วก็พระท่าน
จะ อ่าใช่ใช่
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ
สุนัขตัวนี้ชื่อว่าสมหวังนะครับซึ่งตอนนี้หลังจากที่มันอาการป่วยขึ้นมานะครับก็พระท่านก็คิดถึงมันแล้วก็อยากไปเยี่ยมมันนะครับ
ครับ อ๋อเพราะว่ามารักษาตัว
อืม
มันรักษาตัวไม่ค่อยสบายนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ไปดูที่นี่ครับหน่วยงานพิทักษ์สัตว์ป่าครับเขานำเอาตัวเจ้าสมหวังเนี่ยไปรักษานะครับหลวงพ่อท่านนี้ก็คิดถึงนะครับก็เลยเดินทางมาจากนครราชสีมามาหาที่กรุงเทพนะครับไม่ได้มาคนเดียวครับพาเจ้านี่มาด้วยครับเป็นหมูป่าเพศผู้ที่หลวงตาหนุถีสุตมะธรรมโมครับจากสำนักสงฆ์หินทรายอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาตั้งชื่อว่าเจ้าบุญหลายครับอายุสามถึงสี่
อ๋อ
เดือนเท่านั้นเองนะครับมาเป็นเพื่อนกันครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ เออ เจ้าบุญหลายนี่มันคงคิดว่ามันเป็นหมาเหมือนกันนะคะ
คือเขา
ดูสิคะไปคลอเคลียร์เชียว
เขาโตมากับเจ้าสมหวังเหรอครับ
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นเพื่อนเล่นกัน
ก็เลยก็เลยคิดว่าตัวเอง <laughs> เป็นเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เออน่ารักเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ มันซนมากเลยนะคะพอไปกับหลวงพ่อนี่ก็จะคลอเคลียร์อยู่ตลอด
ครับ
คนก็จะอุ้ยน่ารักน่าชังตอนแรกนึกว่าน้องหมา
ครับ
พอดูใกล้ๆแล้ว เอาไม่ใช่น้องหมูนี่นะนะคะเอ๊ะแต่ว่าหลวงตาท่านจะพาเจ้าบุญหลายไปไหนคะเนี่ยคุณ
เป็นหมูฮะ ครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับหลวงตาจะมีหมาตัวโปรดตัวหนึ่งนะครับพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ชื่อว่าเจ้าสมหวังครับมันจะคอยลากรถเข็นตามหลวงตาออกบิณฑบาตทุกวันนะครับพอวันหนึ่งมีหน่วยงานพิทักษ์สัตว์ออกมาบอกว่าหลวงตาทรมานมันจนล้มป่วยนะครับก็เลยเอาตัวไปรักษาที่กรุงเทพแล้วก็ยังไม่ยอมเอามาคืนให้หลวงตาครับ
โอ้โห โอ้ยมันหล่อมากเลยนะ
เออ ใช่
ดูดิดูดิ
ค่ะ
เออเห็นไหม
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเนี่ยแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หลวงตาแล้วก็น้องบุญหลายเนี่ยนะคะน้องหมูอ้วนเนี่ยนะคะ
ครับ
ตามหาอยู่ แต่ว่าตกลงเจอไม่เจออย่างไรไม่รู้
ครับ
แต่ว่ารายการยิ้มทั่วไทยของเราก็เอาใจช่วยหลวงตานะคะ ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคืนน้องหมามาเถอะค่ะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วบางคนบอกว่าอุ๊ยทรมาน
ครับ
แต่ว่าการที่เขาได้อยู่กับเจ้านายเขาเนี่ยเขามีความสุขนะ
อืม ครับ
บางทีไปพลัดพรากเขาแล้วบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับไปอยู่กับคนแปลกหน้าเขาก็
อืม
อืม
อาจจะไม่มีความสุขก็ได้นะคะ
ถ้าอยากไปรักษาลองลองไปรักษาที่วัดดู
อืม
ครับ
นะครับลองเที่ยวไปแวะเวียนดูนะครับหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้น่าจะไปช่วยเหลือกันได้อยู่ที่อำเภอบัวลายนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเอาล่ะมาถึงข่าวนี้อยากจะนำเสนอมากเคยคิดเอาไว้ไหมครับทั้งสองท่านว่าอีกสองปีข้างหน้าที่จะถึงวัยเกษียณเนี่ยจะไปทำงานอดิเรกอะไร
ค่ะ อ๋อดิฉันก็คิดว่า อ้าวไม่ใช่ค่ะ ยังอีกนานนะคะ ก็คิดไว้ว่าก็คงจะอยู่บ้าน ปลูกพืชผักสวน
ใช่
ให้ลูกหลานเลี้ยง
ครัว ใช
ซึ่งจะมีหรือเปล่าก็
เออ
่
ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้
ยังโสด
ทำไมครับ
ยังโสดอยู่
อยู่
อ๋อครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าว่างจริงๆแล้วไม่มีอะไรจะทำอยากที่จะบำบัดตัวเอง
ครับ
การที่เป็นผู้สูงอายุบางคนคิดมากครับว่าเอ๊ะฉันเคยทำงานมาหนักๆทำไมวันหนึ่งจะต้องมาอยู่บ้านเฉยๆมันมันทำไม่ได้
อืม
อืม
ลองหาความสุขให้ตัวเองครับอย่างเช่นผู้สูงอายุกลุ่มนี้ครับเขาไปกันที่ห้างดิโอลด์สยามพลาซ่าไปบ่อยไหมฮะ
อุ๊ยก็สาวๆไปประจำเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ข้อเข่าเสื่อมก็เลยไม่ค่อยได้ไปค่ะ
ครับ
แถวแถวศาลาเฉลิมกรุงเขาเรียกว่าเป็นสยามเซ็นเตอร์ของกลุ่มผู้สูงวัย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กิจกรรมเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นก็คือการไปร้องคาราโอเกะเขาสนุกกันมากสนุกขนาดไหนเดี๋ยวลองไปดูภาพครับอ่ะเห็นร้องแบบนี้ธรรมดาที่ไหนครับร้องเพลงสากลนะจ๊ะ
อา โอ้โฮ นึกว่า Elvis มาเองนะเนี่ย
เอลวิส เพรสลี
เอลวิสเลย
เอ
ย์
นะฮะแล้ว
อ
อืม
แต่ละท่านที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่พ่อค้าแม่ขายไก่กาธรรมดานะครับมีทั้งแพทย์มีทั้งอัยการมีทั้งนักธุรกิจส่วนตัว
ครับ โอ้โฮ ครับ
มีทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยที่แบบว่าเกษียณแล้วก็
ค่ะ
อืม
เลยมารวมตัวกันที่นี่แหละครับใครเคยไปนะห้างดิโอลด์สยามพลาซ่าข้างๆกับศาลาเฉลิมกรุงแล้วขึ้นไปชั้นสองข้างบนจะเห็นเลยว่าเขามีร้านคาราโอเกะเนี่ยเรียงยาวเป็นสิบกว่าร้านเลยทีเดียวนะครับซึ่งแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
บางร้านก็จะเน้นเป็นกลุ่มของลูกทุ่งบางกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มลูกกรุงแต่ว่าสำหรับห้องนี้เขาเน้นเพลงสากล
อืม โอ้โฮ
อืมห้องสี
เออ
ว่า
ขาวคุณ
เนี่ยฮะห้องสีขาว
ถ้าคุณไปคุณต้องเลือกห้องให้ถูกนะคะ
อา ผมชอบห้องเนี้ย
อ้อ
ผมชอบเพลงสากลนะครับ
คุณหนุ่ยน่าจะต้องเป็นห้องสีดำหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าขาวมัน
ททำไมอะครับ?
ห้องมืด
ดูบริสุทธิ์
เออ
ไหมคะ
เกินไป
อ๋อ ๆ เหรอครับ ห้องมืด ม ไม่ค่อยเท่าไรครับ
เนี่ยแล้วเขาก็จะแบบแต่ละท่านมาเนี่ยตอนแรกเชื่อไหมครับว่าเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วผมก็ไปนั่งสังเกตการณ์ว่าเอ๊ะทำไมเขาดูสนิทสนมรักใคร่กลมเกลียวกันจังเลยบางท่านมาก็ทำอาหารมาแบ่งปันกันทานด้วย
อา
บางท่านพาภรรยาพาลูกสาวมาด้วยแล้วก็
เหรอครับ?
ค่ะ
ให้ลูกสาวนั้นร้องเพลงด้วย
โอ
บางท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ร้องเพลงไม่เป็นเลยแต่พอมาร้องที่นี่แล้วมาเจออาจารย์เจอรุ่นพี่ที่เขาโอ้โหร้องเก่งอยู่แล้วก็แนะนำสอนกันจนกลายเป็นคนร้องเพลงเพราะขึ้นมาเลย
้ ครับ
อืม
เออเดี๋ยวเราลองไปฟังความรู้สึกของทุกท่านดูนะครับที่ได้มาร้องเพลงที่ห้องสีขาวแห่งนี้ว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
Don't you remember you told me you love me, baby? You said you'd be coming back this way again, baby.
ก็ที่มาร้องก็เพราะว่า มันก็เหมือนกับการออกกำลังทั่วไปนะฮะ แต่ว่ามันนี้เราก็ได้บริหารปอดบริหารเสียงตัวเอง
จะมาทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะ และที่ชอบมากอย่างก็คือ มาที่นี่นะฮะผมมีโอกาสได้เรียก บางคนว่าพี่ครับ <laughs>
ร้องมาหลายปีแล้ว ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ทำให้ใจสบาย
แต่มาที่นี่มีความสุขมากเลยค่ะ ลูกหลานโอเค สนับสนุนให้มาค่ะ
ลูกบอกว่าจะไปทำอะไรก็ไปทำให้เจริญสุขเจริญสุขเถอะค่ะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีความสุขค่ะที่นี่เป็นเป็นที่ที่คือทุกคนมีหัวใจเดียวกันก็คือเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็ดนตรี
น่ารักอ่ะ
ใช่
เห็นไหมคือบางทีผมไปผมไปนั่งสังเกตการดูแล้วก็ได้
ครับ
ไปร้องไปร่วมกับเขาก็มันสนุกมากอยากจะเอาแม่ตัวเองไปปล่อยตรงนั้นจังเลยอ่ะ
อ๋อ
แม่ไปร่วมไม่ใช่ไปปล่อยจ้ะ
เอาแม่ไปร่วมอยากเอาแม่พาพาแม่ไปหมดโอ้โหสนุกมาก
แต่ว่า แต่ว่าดิฉันคิดว่าดิฉันต้องไปแล้วล่ะเพราะถ้าเกิดว่าดิฉันไปเนี่ยนะดิฉันจะได้เป็นน้อง
ใช่คุณต้องหาโอกาสไป ทำไมฮะ อ๋
เออ
ทุกคนจะเรียกดิฉันว่าน้องปุ้ยหมดเลยอ่ะ
อ
จะได้เรียกคนอื่น
ถูกต้อง
ดูเด็กเลยใช่พี่
ว่า พี่
<laughs> เพราะทุกวันนี้ไม่มีใครเรียกน้องเลยนะคะ
ไปกันได้นะครับ
ไปกันได้แล้วก็เห็นบอกว่าค่าบริการไม่แพงด้วย
ไม่แพงเพลงนึงก็สิบบาทสิบห้าบาทถูกๆเท่านั้นเองแต่
อืม ค่ะ
อ๋อ
ว่าที่นี่ย้ำเลยนะครับว่าเขาไม่ได้เน้นเครื่องดื่มมึนเมาอะไรอยากจะทำอาหารไปทานทานได้หรือว่าไปซื้ออาหารทานที่นั่นก็ได้แต่ว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายนั้นไม่ได้เน้นที่จะมามอมเมากันเหมือนคาราโอเกะที่หลายๆคนเข้าใจนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมายิ้มกันต่อนะคะกับกิจกรรม Bike for Dad ค่ะ กลับเข้าสู่ยิ้มทั่วไทยในช่วงที่สองนะคะอย่างที่บอกจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูกิจกรรมนะคะในการซ้อมปั่นเพื่อพ่อ
ครับ
Bike for Dad อืม
ใช่ตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยเขาพร้อมกันแล้วครับโดยเฉพาะที่จังหวัดราชบุรีครับคนสวยโพธารามคนงานบ้านโป่งครับตอนนี้พร้อมอย่างเต็มที่แล้วและไม่เฉพาะคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเท่านั้นชาวไทยทรงดำที่นั่นเขาก็พร้อมปั่นกันแล้วครับคุณวัสมนคุณธนภูมิครับ
อือหือนะฮะเพราะว่าที่โพธารามบ้านโป่งโดยเฉพาะที่บ้านหัวเขาจีนเขาบอกว่าเป็นถิ่นอาศัยของชาวไทยทรงดำหนึ่งในแปดกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดราชบุรีเลยทีเดียว
ค่ะ
ถูกต้องเห็นไหมฮะเนี่ยปั่นกันแล้วนะครับก็ถือได้ว่านอกจากกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำแล้วนะครับยังมีชาวไทยเชื้อสายมอญอีกนะครับที่อำเภอบ้านโป่งเนี่ยครับที่เขาเรียกกันว่าเป็นคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเนี่ยก็ออกมาซ้อมปั่นเพื่อพ่อด้วยเช่นกันนะครับนี่เห็นแต่ละคนนะฮะแต่งกายสีสันสดใสนะครับมีเสน่ห์นะครับคนที่ปั่นนำหน้าก็คือนายอำเภอบ้านโป่งครับคุณสมยศพุ่มน้อยเห็นแล้วอิจฉาจริงๆนะครับมีคนงามๆปั่นตามหลังมาเนี่ยนะครับคุณวัสมนครับ
ไม่ดีจังเลยอ่ะ อื ม
เออใช่
ค่ะ โบกมือทักทาย
แต่ปกติเขาก็จะนุ่งเป็นสโรงต้องมีวิธีการเก็บนิดนึงไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะเข้าซี่เข้าล้อกันไป
โอ้ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะหมดเวลาของยิ้มทั่วไทยแล้วอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์นะคะยิ้มทั่วไทยเข้าไปได้นะคะพูดคุยกับเราได้เพราะเราจะมีความเคลื่อนไหวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ยิ้มทั่วไทยนะจ๊ะแฟนเพจ Facebook ของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราสามคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ